ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่นครพนมนะฮะถนนตรงที่ผมยืนอยู่นี้เป็นถนนเลียบลำน้ำโขงนะครับ ในตัวเมืองจังหวัดนครพนมเลยนะฮะร้านที่เรามากินข้าวกันมื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อค่ำนะครับ ที่ร้านโคขุน ป.จุกนะครับ ร้านนี้นี่เดี๋ยวดูป้ายนิดนึงนะครับนี่ครับชื่อร้านนะครับโคขุน ป.จุก ป.จุกเพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนเองนะครับ เปิด 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม นะครับ เนื้อนี่เขาบอกว่ากินมาแล้วนะครับ อร่อยมากเลยชอบ บรรยากาศก็ ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ private น่าดูนะ มันจะมีที่นั่งนะครับ โซนด้านหน้าแล้วก็เนี่ยครับ ไล่เรียงไปเรื่อยๆแล้วไปถึงด้านหลังร้าน ด้านหลังร้านนี่จะ มีวิวแม่น้ำโขงนะครับ ผมนั่งอยู่ด้านหลังร้านเดี๋ยวพาไปดูที่โต๊ะนะครับ ด้านหลัง นี่เดินมาด้านหลังนะครับ เอาละครับ เราสั่งเนื้อกันไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ ที่นี่เขาจะมีแบบเป็นชุดด้วย แล้วก็สั่งเป็นจานด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบที่ไม่ย่างเองก็มีนะครับ ก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะฮะ แต่ มาถึงนี่ทั้งทีนะ นี่ครับ สั่งเป็นเนื้อชุดเล็กไปนะครับ ก็จะมีเนื้ออยู่ 4 จานทั้งหมดนะครับ 4 แบบด้วยกัน ทั้งเนื้อสัน เนื้อลูกมะพร้าว เนื้อเสือร้องไห้นะครับ แล้วก็ เนื้อรวมนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มเขาจะมีเนี่ยฮะให้มา 2 ถ้วย ถ้วยหนึ่งแบบจะมีแบบเปรี้ยวหวานมีเราเติมได้นะครับ ปรุงได้เพิ่มได้ด้วย จะมีกระเทียมแล้วก็พริกมาให้เพิ่มด้วย นะครับ แล้วก็นี่เนื้อมาก่อนนะครับ เดี๋ยวกระทะ เตากำลังมานะครับ แล้วก็ในชุดนี้ก็จะมีผักด้วยนะครับ แล้วก็ให้เนยมาด้วย 1 อันนะฮะเนย อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมมะนาวแล้วก็พริกนะครับไว้ปรุงรส น้ำจิ้มเรา เอาละครับเคลียร์พื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะวางเตาแล้วครับ มาแล้วครับ เตาที่นี่ก็จะค่อนข้างพิเศษนะครับ ที่เห็นนี้จะเป็นทรงแบบ เหมือนทรงภูเขาไฟเนาะตรงกลางนี่เขาจะแบบใส่น้ำซุปได้ ต้มผักต้มอะไรได้นะครับ แล้วก็ กระทะเขาจะเป็นแบนเป็นวงกลมรอบ นะฮะ แล้วก็เป็นทองเหลืองด้วยนะครับ แล้วก็ย่างด้วยเนยเนี่ยฮะอร่อยมากมี Wi-Fi ด้วยครับร้านนี้ ฟรี Wi-Fi นะครับ เริ่มย่างกันเลยดีกว่านะฮะสุดๆ ก็แนะนำกันนะครับ ถ้าใครมีโอกาสไปนครพนมอยากกินเนื้อนะ ก็สำหรับชุดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ200 299นะครับชุดละนะ แล้วก็จะมีชุดใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับ ที่สามารถจะ แล้วแต่เลือกนะครับ ลองดูถ้ามาหลายคนก็อาจจะแบบสั่งเพิ่มเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าเขา เลือกสั่งเป็นจานๆได้ เพราะผมกินชุดนี้เสร็จผมก็สั่งเพิ่มด้วยนะ เอาเนื้อที่เราชอบเนี่ยสั่งเป็นจานมาด้วยนะครับ อันนี้ครับ ผักตรงกลางเดี๋ยวเราจะต้มได้นะครับ แต่ความพิเศษของเตาแบบนี้จะมีอยู่อย่างหนึ่งฮะ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนภูเขาไฟตั้งอยู่ตรงหน้าเรา เคยเห็นตอนภูเขาไฟปะทุไหมครับ มันจะมีลาวาขึ้นมาใช่ไหม พุ่ง พอมันลาวามันไหลออกมาปุ๊บ เหมือนระบายความร้อนมันก็ค่อยๆ หดหายลงไปเรื่อยๆ แล้วอีกสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นมาใหม่ ฟู นั่นแหละครับ ความรู้สึกเหมือนอยู่หน้าภูเขาไฟยังไงไม่รู้ แต่ขอบอกว่าเนื้อร้านนี้อร่อยนะครับ ใช้ได้เลย แนะนำนะครับ นครพนมนะครับ